สวัสดีครับพบกับ Galaxy Buds Pro จาก Samsung นะครับ ก็เป็นหูฟัง True Wireless ที่พัฒนาต่อยอดจาก Buds Plus หรือ Buds Live นะครับ รอบนี้เขากลับมาใช้ดีไซน์แบบ In-Ear แบบเดิมละ แล้วก็เพิ่มเรื่องของคุณสมบัติฮาร์ดแวร์ต่างๆ เข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็จริงๆก็มี สาม สีนะ อันนี้คือสีฟ้านะครับ ก็สวยดีนะครับ ตัวจริงนะครับ ตลับเนี่ยมีชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็ชาร์จ Wireless ได้ด้วยนะครับ เป็นชาร์จไร้สายนั่นเอง ข้างในเนี่ยก็มีตัวหูฟังอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะวางไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวตลับเนี่ยพกพาได้ง่ายครับ driver เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบตัวเลยนะครับ ตัว speaker เองก็จะมีสองตัวนะครับ เป็นวูฟเฟอร์อันนึง แล้วก็เป็นตัว driver อีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี จุกที่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี เอส เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็มีตัว Touch Sensitive นะครับ เห็นว่ามีตัว Air Vent ด้วยนะครับ คือเวลาเราใส่แล้วมันจะสบายหูมากๆนะครับ การใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ การตั้งค่าต่างๆยังใช้ผ่าน Galaxy Wearable เหมือนเดิมนะครับ ในการตั้งค่า เอ เอ็น ซี Equalizer แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆ อย่างโหมดเกมก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของเสียงเนี่ยผมว่ารอบนี้เนี่ยมีเรื่องของมิติอะไรต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วทำได้ดีมากๆนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยในการใส่เล่นเกมดูหนังฟังเพลงต่างๆนะครับ แล้วก็การสวมใส่เนี่ยบอกเลยว่าคือมันหนึบหูมากนะ คือมันเกาะหูแต่ไม่อึดอัดอย่างที่คิดนะครับ รอบภาพรวมเนี่ยผมว่าทำได้ดีเลยนะสำหรับ Galaxy Buds Pro ก็มีให้เลือกถึง สาม สีก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีฟ้านะครับ สวยงามทั้ง สาม สีนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหูฟังที่น่าสนใจมาก เพราะว่าดีกว่า Buds Live แน่นอนนะครับ อันนั้นเหมือนจะหลงทางไปหน่อย แต่อันนี้เนี่ยกลับมาเข้ารูปเข้ารอยแล้วนะครับ ในเรื่องของเสียงแล้วก็อื่นๆนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถ้าจอง หนึ่งร้อย คนแรกจะได้ Galaxy Fit ทู ด้วยนะครับ อีก หนึ่ง อัน ก็ลองไปสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านหน้าเว็บ Samsung Online Store จบเท่านี้ดีกว่า สวัสดีครับ